ฝั่งจำเลยกับฝั่งโจทก์ที่ พยายามอธิบายเรื่องราวทั้งหมดเพื่อที่จะให้ศาลเข้าใจว่าฝั่งโจทก์ก็จะอธิบายให้ศาลเข้าใจว่าเนี่ยนะเราสงสัยคนคนนี้เพราะอะไรก็ต้องบรรยายให้ละเอียดแล้วก็หลักฐานเอาหลักฐานมาส่งมายื่นให้ดูเอาพยานมาพูดมาเบิกความให้ท่านฟังนะคะส่วนตัวจำเลยอ่ะเขาก็จะต้องเอาพยานเอาหลักฐานมาทำให้ศาลเห็นว่าเขาไม่ใช่จำเลยเขาไม่ใช่ผู้ร้ายหรืออะไรพวกเนี้ยซึ่งศาลไม่ใช่ผู้ที่ออกมาสืบภายนอกเพราะฉะนั้นคนที่นำเสนอต้องนำเสนอดีที่สุดเพื่อที่จะให้ศาลเข้าใจตรงกับตัวเองนะโจทก์ก็ก็ต้องการให้ศาลเข้าใจตรงกับตัวเองว่าเนี่ยนะสงสัยคนคนนี้เพราะอะไรเพราะนี่นี่นี่ต้องเรียบเรียงให้ละเอียดเนื่องจากคดีน้องชมพู่มันเป็นคดีที่เอ่อ ตามที่พวกเราเข้าใจก็คือไม่มีประจักษ์พยานใช่ไหมคะแล้วก็หลักฐานมันนั่นแหละไม่อยากวิจารณ์ซ้ำเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วบางอย่างอาจจะพูดไม่เป๊ะนะคะจำได้ไม่เป๊ะเหมือนตอนแรกๆเหมือนตอนที่ขึ้นศาลนะ คดีน้องมันเป็นคดีที่ อธิบายยากอะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นท่านอัยการหรือว่าตำรวจพนักงานสอบสวนนะเขาต้องเรียบเรียงตัวหนังสือให้ดีเรียบเรียงพยานให้ดี ฮะเวลาปัจจุบันพวกที่บิดเบือนคดีจะมีผลไหมแม่สาไม่ค่ะไม่มีผลกับศาลนะพามไปเถอะไม่มีผลกับศาลนะคะไอ้โลกภายนอกโลก ยูทูบ อะไรพวกนี้ไม่มีผลกับการพิพากษาคดีในศาลนะไม่มีผลค่ะอะไรที่ถูกนำเสนอไปแล้วเท่านั้นที่อยู่ในศาลชั้นต้นนะอะไรที่ถูกนำเสนอไปในศาลชั้นต้นเท่านั้นที่จะมีผลกับศาลอุทธรณ์นะคะ ศาลอุทธรณ์ จะมีความเห็นต่างจากศาลชั้นต้นก็ต่อเมื่อเอ่อไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยเอาหลักฐานใหม่ที่เชื่อได้ว่าเกี่ยวข้องกับคดีไปยื่นนั่นแหละถึงจะมีถึงจะมีผลที่มันเปลี่ยนแปลงจากศาลชั้นต้นนะ ส่วนในการวิพากษ์วิจารณ์น้ำลายต่างๆทั้งหลายเนี่ยใครจะช่วยใครเพื่อคดีอะไรยังไงเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวเพราะศาลท่านไม่ได้มาสนใจเราหรอกนะศาลท่านจะดูว่าเออพยานที่โจทยื่นมาคือใครพยานที่จำเลยยื่นมาคือใครหลักฐานที่โจทยื่นมาคืออะไรหลักฐานที่จำเลยยื่นมาแย้งคืออะไรยื่นมาค้านคืออะไรจำเลยจะเป็นเอ่อ ผู้ร้ายตัวจริงไหมหรือจะไม่เป็นผู้ร้ายตัวจริงจะดูที่หลักฐานแล้วก็พยานที่ทั้งสองฝ่ายเอามายื่นเอามาโต้กันเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องข้างนอกเนี่ยพูดให้ปากฉีกพูดให้ขาดใจตายก็ตายฟรีค่ะนะคนที่อยู่ในศาลเท่านั้นคนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นที่จะมีมีพลังอะที่จะทำให้คดีมันเคลื่อนไหวได้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเท่านั้นที่จะทำให้คดีมันเคลื่อนไหวได้ข้างในอ่ะก็คือฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยพยานหลักฐานต่างๆที่จะสามารถทำให้คดีมันเคลื่อนไปได้ไม่ว่าจะเคลื่อนไปในทางทิศทางไหนก็ตามขึ้นอยู่กับผู้นำเสนอทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝั่งโจทก์ฝั่งจำเลยนะคะขึ้นอยู่กับการนำเสนอ แต่คนข้างนอกนี่บอกเลยนะตีกันตายก็ตายฟรีค่ะคนที่ไม่เกี่ยวข้องนะตีกันตายก็ตายฟรีวิจารณ์ก็คือวิจารณ์ค่ะศาลคือศาลคดีคือคดีศาลท่านไม่ได้ออกมาเล่นข้างนอกเหมือนพวกเราแล้วในศาลไม่ได้มีคดีน้องชมพู่เพียงแค่คดีเดียวเพราะฉะนั้น การที่พวกเราคิดว่าศาลจะต้องมามองแม่ชมพู่พูดศาลจะต้องมามองน้องแม่ชมพู่พูดหรือว่าศาลจะต้องมามองเพื่อนแม่น้องชมพู่พูดหรือว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรแล้วศาลจะต้องมามองไม่นะในศาลมีคดีหลายคดีคดีสำคัญมากๆก็มีนะสำคัญมากกว่านี้ก็มีเราอาจจะมองว่าเรื่องของเรามันใหญ่มากแต่แต่เข้าไปนั่งในนั้นแล้วคือมีหลายเรื่องที่ใหญ่กว่านี้มากการยิงห้าคนหลอกไปฆ่าอะไรสารพัดนะ เรื่องของเรามันมันเป็นเรื่องความเป็นความตายก็จริงมันเป็นเรื่องชีวิตคนก็จริงแต่ว่าถ้าเทียบกับในศาลที่รับเรื่องทั้งหมดจากจังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะนะ เราจะรู้นะ ว่าเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่ที่สุด นะเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่ที่สุดถ้าเทียบกับทุกเรื่องในจังหวัดมุกดาหารที่อยู่ที่ศาลมีหลายเรื่องที่ใหญ่กว่านี้มากๆทำไมแม่สาถึงรอได้ทำไมถึงบอกว่าอะไรเร็วอะไรช้าทำไมรอได้รอได้ค่ะคนอื่นเขาก็ยังรอคนอื่นเขาก็มีคนตายเหมือนกันนะ เราก็รอได้แต่ว่าของเรามันพิเศษตรงที่ถูกด่าแบบพิเศษ <laughs> เราจะถูกด่าแบบยั่งยืน หนาวหนาวพี่บุตรศรี ป้านภพรกัมเมอร์สวัสดีค่ะพี่ไหมใกล้จะตัดสินหรือยังอืมมันก็ใกล้เข้ามากว่าเมื่อวานนะวันนี้ก็ใกล้เข้ามากว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ก็อาจจะใกล้กว่าวันนี้แต่ มัน บอกบอกวันกำหนดอะไรไม่ได้ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดอะไรเลยตอนนี้ยังไม่มีกำหนดวันนัดฟังอะไรเลยนะคะ ยังไม่มีวันกำหนดนัดฟังอะไรเลยเพราะฉะนั้นคำว่าใกล้อ่ะก็คิดว่าวันนี้มันก็ใกล้กว่าเมื่อวานคิดแค่นี้ก็พอ <laughs> พี่เสกใส่ไข่หรือเปล่าแน่นอน <laughs> คดีเราเป็นคดีชีวิตคนก็จริงแต่ถ้าเขาไปอยู่ในนั้นแล้วพี่เอ้ย นะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เอ่อ จะว่ายังไงดีทนายหลายของพี่ประสงค์อะนะแม่สามองว่าเขาอยู่แค่อยู่แค่ในโลกกลาของเขาเขาไม่เคยเข้าไปนั่งในศาลจริงๆที่ระหว่างที่เรานั่งรอเอ่อคดีน้องชมพู่เป็นคดีที่เป็นคดีฆาตกรรม คดีน้องชมพู่เป็นคดีฆาตกรรมที่พวกเราก็คิดว่าเป็นคดีใหญ่ศาลก็ให้ความสำคัญจริงๆนะ ทีนี้เวลาที่ศาลนัดเบิกความคดีน้องชมพู่นัดสิบโมงหรือว่านัดเก้าโมงอะไรแบบนี้นะคะเวลาราชการคือกี่โมงก่อนที่จะถึงเก้าโมงก่อนที่จะถึงสิบโมงที่เป็นเวลานัดเบิกความคดีของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยอะไรก็ตามที่เข้ามานั่งสลอนอยู่ข้างในนี่นะคะนะ ก่อนที่ศาลท่าน จะ เปิดให้คดีชมพู่ได้เบิกความเปิดพยานคดีชมพู่ได้เบิกความเปิดทำการเกี่ยวกับคดีชมพู่นี่นะในระหว่างนั้นนี่มีอ่านคำพิพากษาคดีโน้นคดีนั้นคดีนี้มีคดีอื่นๆมายืนออกันรอฟังโน้นฟังนั่นฟังนี่เต็มไปหมดนะอ่านคำพิพากษาคดีโน้นคดีนี้นักโทษไอ้ที่ใส่ข้อมือใส่ตวนใส่อะไรกันเข้ามายืนฟังคำตัดสินของคดีตัวเองหลายๆอย่างนะ เราเรา คือถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราจะรู้ว่าเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่ที่สุดแต่พอเรามาอยู่ในโลกอันนี้แล้วแต่ละคนก็ปั่นให้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดในในในโลกกกอกของเรา นะ หลายคนพยายามปั่นให้มันใหญ่ที่สุดในในโลกกกอกนะทุกคนก็อ้างว่านี่คือคดีชมพู่นะทุกคนก็อ้างว่านี่มันคือคดีชมพู่แต่จริงๆแล้วพอเข้าไปอยู่ในศาลนะคดีชมพู่ไม่ใช่คดีที่ใหญ่ที่สุดนะคะคดีรุมโทรมครูรุมโทรมนักเรียนอะไรพวกนั้นคดีเอ่อ ล่อไปฆ่าล่อลวงอะไรเนี่ยนะหลอกไปฆ่าคดีล่อลวงสามสามคนนะวางแผนฆ่าอะไรไม่หูยมีตั้งเยอะตั้งแยะเข้าไปอยู่ในนั้นแต่ละวันกว่าจะจบเบิกความคดีชมพู่นะตลอดปีหกห้านะครึ่งหลังของปีหกสี่ครึ่งหลังของปีหกสี่กับครึ่งหลังของปีหกห้านะเบิกความคดีชมพู่